สลามทั้งหมดเนาะ สุขสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับส้ม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SouphanBanna เด้อทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็สิได้มาหาอยู่หากินก่อนทุกคนเด้อมาตึกป่า ตึกป่าจ้างตึกหนองเขาเจ้าเลยทุกคนมากับครอบครัวเดี๋ยวมันนี้คนกันหลายได้ สิโชคสิมาเลยก็ติดตามกันนะทุกคนเด้อคนก็มาเลย คนกันหลายคนอยู่เลยกำลังย่อเทสระบบ ส่วนค่อยก็ถือแห่แห่กับแห่หาดฉันบอก มา เบิ่งหนองเขาเจ้าทุกคน
ข้างนั้นรอดแต่นาง ข้างนั้นนาง มันไปมันจะรอดแต่นางความคง เจ้าว่าจะซื้อของเขากินไง กินได้ไข่แก้วใช่คุณ
อยู่เหนือพุ
แม่จะอยู่เหนือคุณแหละท่านในโต
เอาอยู่เหนือก็ไปเนอะ
ไปท่านได้
เอา
ไปโลกข้างหน้าไปพุ่งเขาบอก ไปใต้ข้างหน้าจะ เหนือคุณแล้วคุณจะอยู่ได้ก็ได้
ย่อเบิ่งระบบ นี่เขาก็อยู่ทางกลางทุกคน เบิ่งเสาแก้วก่อน ถือว่า แต่ละคนก็พากันขมุกขมุมกับ การตึกป่านะทุกคนนะ หนาวแล้วเขาก็ซึ้งมาก่อนน้อยหนึ่ง ป่าก็ไม่ได้ไปเลยแม่เขาก็จะได้น้อยแต่หลายเลย มันไม้ลายทุกคนนะ ตั้งผู้ชายก็ตึกแห่ก็อยู่แตะลุมไปละ มีแต่สลามทั้งหมดเนาะ หนาวแหละก็เชื่อได้ มีได้ฮอดป่า แม่เขาก็อยู่พุ่นแล้วทุกคนนะแม่เขาเสื้อสีฟ้า จากได้จากโตเลย หืม บ่ ได้กบตัวหนึ่งเท่านั้นละ ฮึเหาะเลย ผู้ชายก็บนอยู่แต่แถวนาเนาะ พี่อยู่เทิงพี่ป่านะบัดนี้นะขึ้นมาหมดเลย แห่เขาน่ะหาดลม โหนี่ มันแห่เขามันพ่อยแล้วนะ เกาะพระรามพอดีชื่อ เดี๋ยวซึ่งจะน้อยก่อนถึงค่อยลุยต่อ ไป หาฟืนมาตั้งก่อน ได้บ่ป่านะฮะน้อย โอ้ได้เท่าโต งมมือบ่ มาเนาะ ใส่ก่อน ป่าก็ได้พอได้ปีงอยู่ได้ เขา สแกลเพิ่นเริ่มเอาปลาไปไว้ อยากกินข้าวแล้วน้องมุก นี่ เท่าแม่อยู่ ทำน้อยไปนำบ่เม็ดแม่มือแม่มือข้าวล่ะ เพื่อก็ซึ่งพักเช้ากินข้าวกินน้ำแล้วก็ลงตึกอีกทุกคนเลย แจ้วอยู่เฉลยแจ้วของของเออข้อนะ หลังจากที่ตึกปูตึกปลาก็ คอยเลยก็โคกกับย่าเลยทุกคนมันค้ำได้ประมาณสองโมงกว่าสามโมงแล้ว สิได้ครับรถไฟครับก่อนทุกคน นะ สำหรับการตึกปูตึกปลาก็ ถือว่าได้พออยู่พอกินอยู่ได้ทุกคนเลย เลิกอะเมื่อฮอดรถสร้างมาได้จะกดสอบแล้วกันสิได้น้อยได้หลายมาเลิกอะ การการเห็นไหม เห็นไหม ขึ้นอึบ หลังจากที่ขับรถฮอดเทิร์นแล้วก็ กดสอบเมืองป่าก็ทุกคนได้มีหลายไปเลยรอบนี้นะมันหนาวนะ เด้ ได้ซ้ำนี้เฉพาะป่าได้ แล้วก็ กบเลยจ้ะ โอ้ ส่วนตัวนี้ส่วนส่วนตัวนี้เป็นกบทุกคนเลย หนาวแห้งตึกหลายบ่ได้ โอ้กบก็ได้กบอยู่สามตัว ค่อยได้สองสองแก้วได้ตัวหนึ่งทุกคนเลย เอาถือว่ามาแล้วจำนี้กะ พอได้อยู่ได้กินทุกคน พอได้ประทังชีวิตอยู่หลายมื้ออยู่ได้ ค่ำมืดพอดีทุกคนเลย ไอ้ทำน้อยเพื่อกับกำลัง ได้น้ำเพื่อพอให้กินก็ก็สิได้แต่งอยู่โคกินก่อนทุกคนเฮ็ดลาบปลานิ่นนี่แหละ ติดตามนำกันต่อไปทุกคนเอ้ย มาแล้วก็ สิได้ฟักก่อนนะทุกคนเลยฟักลาบก่อน ปลานิ่นน้อยนะ ปลาเลี้ยงอยู่ในหนอง เฮ็ดลาบสู่ครอบครัวกินก่อนโซนกระดูกแล้วก็ โหก็เฮาก็สิได้ปิ้งให้มันแฮมๆแล้วก็เอามาฟักเซอร์มันจึงได้หอมนะ ส่วนตัวนี้ฟักบ่ละเอียดไปเลยก็ได้เนาะส่วนโหกับ อันน่ะนั่นก็เฮาก็สิ โหกับกลางมันเฮาก็ฟักฟัก มันก็สิ หักง่ายแล้วก็มันสิและนะ อันเฮาปิ้งแล้วนะ ที่สำคัญก็หอมพร้อม จะบอกข้าว ถือว่าเมนูการลาบปลา ลาบปลานิ่นลาบปลา เล้งแบบนี้นี่สิง่ายกว่าลาบปลาดุกทุกคนเลยเพราะว่า ปลาดุกมัน ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็กินบ่ได้นะทุกคน <laughs> ต้องต้องมีสูตรหน่อยนึง ก็ คือในวิดีโอที่ผ่านๆมาก่อนๆนะทุกคนเขาก็ลาบปลาดุกสู่ ครอบครัวกิน แต่ไปตึกปลารอบนี้ก็บ่ได้เลยปลาดุกอะ เลยบ่ได้อันนั้นบ่ได้มาเฮ็ดอยู่ให้กินสู่กิน บรรดาลูกๆกับอ่า สาวแก้วก็พากันเบิ่งโทรทัศน์ทุกคนเลยมันหนาวคันเพิ่นออกมาซอยก็ พอดีน้องมุกพอดีแล่นไปแล่นมา ขอเฮ็ดผู้เดียวก่อน ขออนุญาตฝากก่อนทุกคนเลย นะทุกคนคอยกันนึ่งข้าวไว้บอน ปงทางนั้นก็ปิ้ง ประเภทกระดูกแล้วก็โหมัน เดี๋ยวนี้สุกแล้ว ก็สิได้ลงมาฟักตอม ตื่มอีก อันนี้ ฟักตื่มเลยทุกคนเลย ฟักโหมะนาวกันทุกคนเลยโอ้ย ผงเลย ฟัก ให้มัน ละเอียดแล้วก็เอาสะโคกต่ำทุกคน เพื่อให้มันกระดูกมัน ละเอียดนะ นั่นนี่เป็นหัวสิไข่ทุกคนเลย สิได้ต่ำ หลังจากนั้นก็เอา อันนะ ปลาที่เอา ฟักแล้ว มีโหมาแน่เลยนี่นะ โหปลาทุกคนเลย โหปลาที่เอาฟักนะ ต่ำเลยนะทุกคน การต่ำเขาก็จะได้ต่ำเพื่อจนเท่ามันเหนียวเลยทุกคนมันเหนียวแล้วก็เอาน้ำเสื้อ น้ำเขาต้มไว้สุดก่อนแหละ ขออนุญาตต่ำก่อนเลยทุกคนนะ เสื้อน้ำ ค่อยเสื้อผักพร้อมเลยเลยทุกคนเลยเกิดเป็นโนกอะเสื้อแล้วเรียบร้อยแล้ว ไกวเบิ่งเดียวคกจะไกวนำเลยทุกคน เหนียวคักเลย เหนียวคักละ ตับปลาทุกคนตีมัน เอาก่อน จะตีเฮ็ดมือเดียว ชิมรสชาติก่อนทุกคน ชิมรสชาติก่อน สุดยอดทุกคนแซ่บเลยก็สิได้โคก่อนมานี่ โคแล้วก็ เข้ามากินอยู่เนอร์หมดแล้วทุกคน โคก่อนเรียบร้อยแล้ว ตัก ตักโคก่อนทุกคน หลายเลยทุกคน โคก่อน ฟดคักเลยทุกคน บล็อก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  สำหรับคลิปวิดีโอการหาอยู่หากินของค่อยก็ถือว่าพ่อแต่ได้อยู่ได้กินทุกคนเลยมาแล้วก็เฮ็ดลาบ ปลานิ่นตัวนึง ก็ไม่ได้เยอะหรอกประมาณ นาสิบนาสิบสองนี่ละ เฮ็ดแล้วเรียบร้อยเลยก็ก็ก็สิได้เข้าไปหาข้าวกินน้ำก่อนทุกคนเลยก็สั้น สิได้ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอขอบคุณกับเจอ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับส้มวิดีโอนี้แต่ต้นจบ ฝากคลิป หน้า อี พี หน้าเด้อทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้